แจกเก่งอ้าวมาสวยค่ะ80อะไรต่อโอ้โห อะไรสิจ้าแบบนี้เห็นแล้วโอ้โห สวยมากอ้าวแม่พลิกเลย
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความชอบส่วนตัวในการเสี่ยงโชค ผู้ที่มีปัญหาด้านทุนทรัพย์ และผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรเล่นตาม เตือนแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับเจ๊สวยเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะวันนี้เจ๊สวยก็จะพาเพื่อนๆมาเล่นเกมเดิมของเราก็คือมาจองเวนะ มาเล่นการทุนที่มี326 บาทนะเราจะเบ็ดมันที่10 บาทแล้วก็ออโต้80 ครั้งเท่านั้นนะเอาเท่านี้ไม่ขาดไม่เกินนะเรามาลองลุ้นดูว่าเราจะได้กำไรจากมันไหมนะจ๊ะวันนี้ที่เล่นมาเจ๊สวยก็ไม่ได้ดูสูตรไม่ได้ใช้สูตรประกอบอะไรเลยอยากเล่นแบบอยากทำกดออโต้80 ครั้งก็คือตามนี้เลยเนาะ ไม่มีแต่แถวสุดท้ายไม่มีให้รุนอะไรเลย มาอักษรจีนสีแดงเอาไหลต่อค่ะ รู้สึกว่าช่วงเนี้ยมาจองมันจะไม่ค่อยแจกด้วยนะเพื่อนๆคนไหนยังเล่นได้ในยอดที่เยอะๆอยู่ก็ บอกกันได้นะส่วนมากจะสวยรู้สึกว่าเล่นแล้วมันก็แจกไม่โบ๊ะบ้าเหมือนช่วงก่อนหน้านี้นะหรือว่าเขาลดอัตราการแจกก็ไม่แน่ใจเลยนะจ๊ะแล้วก็เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูเจ๊สวยเป็นครั้งแรกนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะส่วนใครยังอยากได้สูตรเหมือนเดิมเลยยังขอกันได้กติกาก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แคปหน้าจอแล้วส่งมาทางไลน์นะจ๊ะเดี๋ยวไลน์จะปักไว้ให้คอมเมนต์ข้างล่างเด้อ อักษรจีน อุ้ยเสียดายวายหูยมาไกลแถว3นะเมื่อกี้แถว2อ้าวหล่นมาไหม โอ้ยน่าเสียดายข้างบน เกือบได้เข้าฟรีเกมไหมล่ะ เสียดายจังอยากให้เข้าฟรีเกมเร็วๆนะมันจะได้เรียกทุนเรากลับคืนมา เอามา2 วงกลม โอ้แจกแค่1 บาท แจกเก่งอ้าวมาสวยค่ะ80อะไรต่อโอ้โห อะไรสิจ้าแบบนี้เห็นแล้วโอ้โห สวยมากอ้าวแม่พลิกเลย พลิกเลยจ้าโอ้โห พลิกเลยจ้าช็อตนี้ สวยงาม โอ้ได้แบบว่าเนาะเนาะปังปังกำไรล้วนๆ 1,359 บาทนะช็อตเมื่อกี้เพิ่งหมุนได้ยังไม่ถึงครึ่งทางแจกแล้วจ้ะ ปังเด้อค่ะเวลาที่เล่นวันนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาวันนี้มีการเปลี่ยนเวลาเล่นนะพูดเลยเปลี่ยนมาเป็นช่วง3 ทุ่ม เปลี่ยนกลางคืนบ้าง เอ้ยเสียดายตัว scatter ข้างบนนะ เอ้ามีให้ลุ้น โอ้ยเลยป้าอีกแล้ว ตัวแถวหลังนี้ ทรงแล้วไม่ได้ไม่เข้าโอ้ เอาได้อักษรจีนสีเขียวไปแทน
5条，
ไหลจะไหลอู้สวย
2 条，
เต็มเต็มอีกแล้วค่ะ เอาซูเปอร์742 บาท super mega win นะคะ เอามาไปต่อเหลืออีกตั้ง50 ครั้งโหใจอยากหยุดตอนนี้เลยกำไรมาแล้วแต่ไม่ได้นะบอกเพื่อนๆเราว่าเราจะกด auto 80 ครั้งก็ตามนั้นนะจะตามที่บอกกันเลยได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนี่คือเสียงอ่อยๆเด้อ เอามา1 บาทของเรา2 บาทของเราไม่ใช่ได้มาอีก4 บาทเว้ย
2条，
ครึ่งทางแล้วนะคะเราจะเดินถึงครึ่งทางแล้ว กำไรเรายังอยู่กับครึ่งทางของเราแต่ว่าครึ่งทางที่เหลือนี้ยังจะอยู่ไหมขอให้มันอยู่เถิดไหลไปจ้าสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมแถว3นะถ้าลงมานี่จะคอมโบต่อเลยนะ อ้าวอ้าวอ้าวยังไงล่ะครับพี่ โอ้โห โอ้ดูดคืนจ้าดูดคืน เจ็บปวด
中原一点红。
อ้าวกดไปไหลไปโดยแบบว่าไหลแบบเงียบๆไม่โบ๊ะไม่บะไม่อะไรเลย ถึงตาดูดคืนใช่ไหมคะเนี่ย โอ้น้ำตาจะไหล มาเสียตอนท้าย บะ เนี่ยดูดิได้แค่8 บาท เอ้ยมา เอ้ยไม่ไหลต่อ โอ้ยเหลือ13 ครั้งหัวใจจะวาย ยังไงวะเนี่ยดูดกลับเหรอ เกลือบะเนี่ย1 บาทได้ตั้ง1 บาท4 ครั้งสุดท้ายนะจ๊ะ โอ้ยเสียดายกำไรที่ได้มาเนาะแต่ไม่เป็นไรถือว่ายังไงก็ได้ ครั้งสุดท้าย เท่ากับเราได้กำไรนะผลรวมแล้วคือได้กำไรนะจะได้มาเท่าไหร่เนี่ยประมาณ 1,300 1,400 เนาะ ถือว่าได้ก็ไม่เป็นไรนะยังอุ่นใจว่ายังไงก็ได้ถ้าไงนี้เจ๊สวยก็ต้องขอตัวนะก่อนนะคะสวัสดีค่ะ